สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับก็พามาดูธานินนะครับธานินตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะน่าสะสมอย่างมากนะครับเป็นรูปทรงโค้งๆหัวลำโพงนะครับก็คือ รุ่น TNR 220 นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น AM FM นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับสวยกิ๊บๆเลยก็คือเป็นเก่าเก็บเลยนะครับก็คือไม่ได้ใช้งานนะครับมีกล่องด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ชมจะไม่เคยเห็นกล่องมันอันนี้คือกล่องแท้นะครับของแท้จากโรงงานเลยนะครับของแท้ 100% เลยกล่องของรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับคิดว่าท่านผู้ชมคงไม่เคยมีใครเห็นนะครับว่าไอ้รุ่นนี้มันจะกล่องมันมีกล่องแบบนี้นะครับจริงๆทุกรุ่นของธานินมีกล่องนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอกันนะครับแม้กระทั่งรุ่นยอดนิยมอย่าง TF 222 ตัวนั้นก็มีกล่องเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ขนาดผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าในบรรดาวิทยุธานิน นะครับผมก็จะไม่ได้กล่องมาเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยจะได้กล่องมานะครับรุ่น TNR 220 เนี่ยนะครับ ก็กล่องของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยนะครับเขา ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ใส่พอดีเลยนะครับ ดูว่าเขาเขียนอะไรบ้างนะครับนี่นะครับเขาบอกว่าเครื่องรับวิทยุแบบโบราณนะครับเนี่ยนะครับตู้ไม้ทั้งใบประกอบอย่างแน่นหนานะครับ ควบคุมวงจรด้วย AC นะครับก็หมายความว่า รุ่นนี้ ภาคขยายแล้วก็ ภาควิทยุนะครับเป็น IC แล้วนะครับ ก็มีขั้วต่อสายอากาศภายนอกนะครับก็ด้านหลังนะครับด้านหลังมันสามารถต่อสายอากาศได้แต่ในตัวมันก็มีสายอากาศ built-in อยู่นะครับของ FM นะครับ FM AM มีสายอากาศ built-in อยู่แต่ว่า กรณีถ้าอยู่ไกลๆนะครับไกลๆจาก เครื่องส่งนะครับก็เราต้องต่อสายอากาศเพิ่มนะครับแต่ถ้าในกรุงเทพเนี่ย บางจุดเราก็ไม่จำเป็นต้องต่อเพิ่มนะครับต่อเพิ่มในกรณีที่ว่ามันรับไม่ชัดนะครับกรณีที่ว่า เราต่อสายอากาศเพิ่มนะครับ แล้วก็มันบอกว่าขยายนะครับ2 วัตต์นะครับตัวนี้ก็คือกำลังขยายมัน2 วัตต์นะครับ ลำโพงมันนะครับลำโพง6 นิ้วนะครับ6 นิ้ว ก็ใช้ไฟบ้านได้อย่างเดียวนะครับไฟบ้านก็เสียบไฟบ้าน220 โวลต์เลยนู่นนะครับปลั๊กแบบนู้นนะครับอันนี้ก็คือ ตามคู่มือเขาที่เขาเขียนบอกนะครับเนี่ยนะครับ กล่องมันก็สไตล์แบบนี้นะครับนี่ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่สไตล์กล่องมันนะครับ เห็นกล่องมาแล้วนะครับเนี่ยกล่องมันนะครับ คราวนี้มาดูตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องนี่สภาพใหม่กริบเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมจะสังเกตดูว่าไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้สวยสุดๆแล้วนะครับที่ผมเคยได้มานะครับ รุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะสะสมนะครับเพราะว่าสวยงามมากเลยนะครับตั้งมุมไหนของบ้านเนี่ยสวยหมดเลยนะครับแล้วก็ฟังได้ใช้งานได้ด้วยนะครับดูด้านข้างหน่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับไม่มีริ้วไม่รอยเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรเลยนะครับขอบล่างขอบอะไรเนี่ยนะครับกริบหมดเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สไตล์เขาบอกว่าเป็นแนว Volksradio นะครับ Volk Studio อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ Volk Studio อันนี้ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าตัวสวยๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่สวยเนี่ยขอบเนี่ยมันจะลอกนะครับเนี่ยมันจะลอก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 นะครับ ผมมีข้อแนะนำนะครับสำหรับรุ่นนี้เวลาเก็บนะครับอย่าให้โดนความร้อนนะครับเพราะถ้าโดนความร้อนความชื้นเนี่ยไอตัวนี้จะลอกก่อนนะครับตัวขอบเนี่ยลอกแล้วจะไม่สวยเลยนะครับถึงด้านหน้าสวยแต่ว่าถ้าขอบมันลอกเนี่ยมันก็ ขาดความสวยงามนะครับ มาดูกันนะครับอันนี้คือต่อสายอากาศนะครับสายอากาศมี2ขั้วนะครับ ขั้วขวามือนี่คือเป็นขั้วดินนะครับขั้วดินก็คือ เวลาเราสายอากาศไปต่อมันจะไม่มีผลนะครับส่วนตัวที่เป็นตัวสายอากาศจริงๆคือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับที่มันมีสัญลักษณ์เป็นรูปไม้แขวนเสื้อเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องดูนะครับเวลาต่อนะครับ อันนี้ก็75โอห์มนะครับ75โอห์มเราต่อเส้นเดียวนะครับเส้นเดียวเส้นนี้นะครับ อันนี้นะครับเขาเขียนว่า VolksRadio นะครับโมเดลTNR 220นะครับ Solid State 2 band Solid State นี่จริงๆมันเป็นทรานซิสเตอร์แต่ว่าข้างในมันก็อาจจะมีทรานซิสเตอร์ด้วยนะครับแต่ว่า อาจจะไม่มากนะครับแต่เท่าที่เห็นเป็น IC นะครับ IC นะครับ FM ความถี่ 87.5 ถึง 108.5 นะครับก็ band กว้างอยู่นะครับกว้างอยู่ 87.5 บ้านเรามีนะครับ แต่ 108.5 บ้านเราไม่มีนะครับไม่ถึงนะครับบ้านเราเต็มที่ 107.5 ประมาณนั้นนะครับ จริงๆมัน 108 นะครับสถานีมันก็มีไม่เกิน 107.5 นะครับ อันนี้นะครับ Tanin Union Industries นะครับ นี่สายไฟนะครับก็จะเห็นว่ายังเงางามนะครับยังไม่บวมไม่อะไรเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมคราวนี้มาทดสอบฟังกันนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูทั้ง FM และ ภาค AM เลยนะครับ อันนี้เป็น FM นะครับ
ลองเก็บ ยังจังนะแถมเธอยังไม่ยอมรับว่าเธอ
28 มีนาคมที่ผ่านมา ทั้งบ้านช่องและคอนโดได้รับผลกระทบเลยทางสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเห็นบอกว่ามีทีมวิศวกรอยากจะเข้าไปช่วยเหลือ
แค่ปล่อยให้ฉัน You see this true. What can I say?
ต้องรักไม่พิรุธ สดตรงจาก MCOT HD ช่อง 30
ชิโบะรสชาติที่ชอบ
แต่ที่ผมมองว่า
ที่
KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินวง
เจ้าหน้าที่กระทรวงต่าง
หรือว่าเป็นเหล็กที่ถูกทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรมไปแล้วเนี่ยนะครับเอามา สร้างสรรค์เป็นสินค้าชนิดใหม่
แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ให้ฉันรอ และเข้ามาเป็นเจ้าของ
อะไรก็ยอมหากจะน้อยใจฉันจะเตือนวันเกรงรักลวงลอยเลือน
ชาติได้จัดขึ้น อาจารย์ก็ไปพูด ในเรื่องของระบบเตือนภัย
รถย้ายไปแล้วก็ม้วนกระดาษเพิ่งย้ายไปเมื่อประมาณ8 โมง 8:30ครับ
เอาง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหม มันบอกไอ้ตัวเลข
มีเมียเด็กขาวขาวเล็กๆบางบางแล้วอีกนาน
ของถุงดังกล่าวนี้นะครับบอกว่าไม่มีเงินและก็ไม่มีเงินเหลือในการที่จะให้เบิกถอนได้
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือภาค FM นะครับคราวนี้มาดู AM กันนะครับ AM
แล้วก็ยังมีนางสิ
ผ้าติดเนื้อเสื้อติดตัว
โลหิตยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวชนิด
น่าเบื่อเปลือกตา ขยับเสื้อคลุมกระชับตัว ราวกับว่า ครูเราจะเห็นความลุกไหล
เพี้ยน นะ คอยฉันคอยจนพ้น ตามเสียงธรรม
สามเณรเล่าเรียน ศึกษาต่อ
การสนับสนุนค่อนข้างมากจากรัฐกลันตัน ไม่ใช่จากรัฐบาล เงินจากเทศบาล
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ เปิดให้ฟังนะครับ ลองให้ฟังดูนะครับ FM AM นะครับของ ธานินนะครับธานินทรงโค้งนะครับทรงคล้ายๆหัวลำโพงนะครับ TNR-220 นะครับ ตัวนี้ของธานินแท้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้สภาพสวยกริบๆนะครับ สวยสวยที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมเคยได้มาและเคยเห็นนะครับ ก็คือไม่มีรอยตำหนินะครับ สภาพสวย 100% เลยนะครับ ตัวนี้เหมาะสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ มีกล่องให้ด้วยนะครับ รับรองว่า กล่องท่านผู้ชมไม่เคยเห็นนะครับ ก็กล่องของมันจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เหมาะสะสมนะครับ สวยงามตั้งโชว์สวยมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับ ช่อง taladnatvintage นะครับ ขอจบการรีวิวนะครับธานินนะครับVolksradio Volk Studio นะครับ ส่งแบบนี้นะครับส่งแบบยุโรปนะครับส่งยุโรปแบบนี้นะครับ ก็ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ